ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จุดเรียนรู้การเลี้ยงไหมครบวงจรนะคะ เราก็จะมาพบกับท่านวิทยากรที่จะให้ความรู้เราในการเลี้ยงไหมนะคะป้าอ้อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะ ตรงนี้นะคะจะให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงไหมตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงเป็นไข่นะคะ จากไข่ก็จะเป็นตัวหนอนไหม ไหมเราจะมีด้วยกัน5วัยนะคะ ไหม5วัยแต่ไหมจะนอนแค่4ครั้งนะคะ ต้องจำไว้ว่ามี5วัยแต่นอนแค่4ครั้ง ทุกครั้งที่ไหมนอนก็คือไหมจะเตรียมตัวที่จะลอกคราบเป็นวัยต่อไป ตอนนี้เราจะไปดูไหมกันเลยไหมคะ หรือว่าไงคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ไปดูตัวไหมเล็กๆ จนถึงไหมทำรัง แล้วก็เป็นผีเสื้อ แล้วก็วางไข่นะคะ ถ้างั้นก็เชิญทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เมื่อกี้ป้าบอกว่าป้าจะพามาดูการเลี้ยงไหมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็น ห้องเลี้ยงไหม หรือว่าโรงเลี้ยงไหมนะคะ ก็ตรงนี้ที่เรากั้นหรือว่าที่เรากั้นมุ้งอย่างนี้เพราะว่ากันแมลงวันไม่ให้เข้า
อืมแมลงวัน
แล้วที่เราให้เปลี่ยนรองเท้าเพราะว่าการเลี้ยงไหมต้องใช้ความสะอาด เพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีเชื้ออะไรมาติดไหม เพราะว่าไหมเขาจะเป็นสัตว์ที่ อ่อนแอง่ายแล้วก็บอบบางค่ะถ้างั้นพร้อมแล้วใช่ไหมคะเชิญค่ะ
บอบบาง ค่ะ
อันนี้เป็นไหมวัยหนึ่งนะคะ ที่ป้าบอกว่าไหมจะมีด้วยกัน5วัยแต่ไหมจะนอนแค่4ครั้ง ตอนนี้เราอยู่ตรงที่ไหมวัยหนึ่งนะคะ นักเรียนอาจจะมองเห็นนักศึกษามองเห็นไหมคะว่าเป็นตัวไหม
ไม่เห็น
ยังไม่เห็น
เนี่ยตัวที่ดำๆนี่แหละค่ะเนี่ยที่เกาะใบหมอนนี่แหละค่ะ คือตัวไหม
ดำดำ
ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นวัยแรกฟักก็คือตัวจะดำๆนะคะเขาจะเรียกว่าหนอนขน ก็คือถ้าเรามีกล้องขยายมันก็จะเห็นเหมือนตัวเป็นขนๆนะคะ
อืมนอนขน อ๋อเห็น
ก็อันนี้วัยหนึ่งนะคะ ก็เราจะเลี้ยงอยู่ประมาณ3วัน วันที่4ไหมก็จะนอน เมื่อไหมนอนไหมก็จะลอกคราบออก แล้วก็ตัวโตขึ้น เขาก็จะต้องไปเป็นวัยต่อไปนะคะ ก็จะเป็นวัย2นะคะ ไหมวัยอ่อนต้องการความชื้นมาก เราก็จะเอา
อันนี้ไปชุ่มชุบน้ำ
ชุบ น้ำแล้วก็บิดหมาดๆเพื่อให้เขาได้รับความชื้นเยอะๆจ้ะ
อ๋อค่ะ
ถ้าเลี้ยงไหมวัยอ่อนนะคะใบก็ต้องอ่อนใบคำว่าใบอ่อนก็คืออย่างต้นหม่อนเนี่ยเราจะรวบก่อนนะคะรวบขึ้นบนแล้วไอ้ใบที่สูงสุดก็คือเขาจะเรียกว่าใบที่หนึ่งก็จะเก็บมาเลี้ยงไหมนะคะแต่ไม่ใช่ว่าเพราะว่าเนี่ยอย่างยอดมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าปลายยอดอย่างนี้นะพอเรารวบไอ้ตัวที่มันสูงกว่าใบอื่น
ค่ะ
ก็คือจะเรียกว่าใบหนึ่งนะคะ
ใบหนึ่ง
จ้ะตัวนั้นแหละคือจะเอามาเก็บมาเลี้ยงไหมใบอ่อน
ใบอ่อน
ค่ะก็เก็บมาสักสองใบหนึ่งสองอย่างนี้
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเราจะไปดูใบสองนะคะค่ะเชิญค่ะทางนี้เลย
ใบสองค่ะ
นี่มันยังตัวเล็กอยู่ก็คือต้องการความชื้นอยู่นี่ค่ะอันนี้วัยสองแล้วนะคะตัวก็จะใหญ่ขึ้น แต่ว่าวัยสองนี่การกินก็จะอายุสั้นกว่าวัยหนึ่งวัยหนึ่งจะกินอยู่ประมาณ3 วันวันที่4ถึงนอนแต่ถ้าวัยสองก็กินอยู่แค่2 วันมันก็จะนอนที่เราเห็นว่าปากมันจะเริ่มดำเนี่ย ตัวจะเริ่มใสๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มนอนเป็นวัยสามแล้วค่ะ เนี่ยตัวมันจะเริ่มถ้าไหมนอนนะคะปากจะดำเล็กๆแล้วตัวมันจะเริ่มใสนะคะ เพราะว่าเขาจะหยุดการกินปากมันก็จะเริ่มดำ
เราใช้ระยะเวลากี่วันคะถึงจะได้ขนาดนี้
ก็ อย่างวันนั้นอย่างตัวนั้นเราจะเลี้ยงอยู่ประมาณ3 วันวันที่สี่วันที่สี่คือไหมนอนเราก็ไม่เลี้ยง
อ๋อ
พอวันที่ห้าอาจจะตอนเย็นเราก็จะเลี้ยงเป็นมื้อแรกค่ะก็นับจากตัวนั้นมาก็ประมาณ6 วัน5 วันถึง6 วันอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ ค่ะตอนนี้เราไปดูวัยสามตัวเนาะจ้ะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะต่างกัน
ปิดเลย
นี่ค่ะ ใบเราก็จะหั่นต่างกันเหมือนกันค่ะอย่างวัยอ่อนนี่เราก็จะต้องหั่นเล็กพอเริ่ม วัยสองเราก็หั่นใหญ่เพิ่มนิดหนึ่งพอวัยสามเราก็หั่นเพิ่มคือขยายไปเรื่อยๆตามตัวไหมคือจริงๆแล้วการเลี้ยงไหมเขาจะให้หั่นใบหม่อนเท่ากับตัวไหมเพราะว่าเวลาไหมมันกินมันจะกินข้าง
อืม
นะคะมันก็จะหั่นกินข้างๆมันจะกินได้ง่าย นะคะอันนี้วัยสาม
ทำไมตัวมันเป็นสีแบบเขียวๆดำๆอะครับ
เอาเขียวๆบางทีนะคะตัวที่อาจจะตัวเมื่อกี้มันตัวเล็กอยู่
เล็กๆอ๋อ
แล้วก็อยู่ที่สายพันธุ์ด้วยค่ะถ้าอย่างพันธุ์ บางพันธุ์นะคะสีเขาจะออกเขียวค่ะเหมือนพญารามนี่จะออกสีเขียวๆหน่อยแต่
เรียกอะไร
ถ้าสำโรงนี่ก็จะออกนวลๆแต่ว่าเขาจะมี ตรงหน้าผากนะคะเขาจะเหมือนหน้ากากนะคะจ้ะก็จะให้ เราจำว่าตัวนี้ แต่ละพันธุ์อย่างพันธุ์นางลายตัวมันก็จะลายนะคะแต่ถ้าพันธุ์ต่างประเทศพวกทีซีอะไรเงี้ยก็จะออกสีขาวเวลาสุกก็ยังขาวนวล
อันนี้โรยแป้งเหรอคะ
อ๋ออันนี้เป็นปูนขาวช่วงที่มันนอนนะคะช่วงที่ไหมนอนเราก็จะใช้ปูนขาวแต่ว่าปูนขาวที่เราบอกเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นปูนขาวที่เอามาผสมปูนเพื่อฉาบบ้านฉาบอะไรนะคะเขาจะเรียกว่าปูนเย็นปูนไว้สำหรับจะไว้สำหรับโรยตัวไหม
อืม
ก็คือเหมือนพวกเราเวลาเราจะนอนเราปะแป้งนอนก็สบายตัวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไหมเราเวลาเราโรยปูนเขาก็ช่วยดูดซับความชื้นไหมเขาจะได้นอนสบายและลอกคราบได้ดีค่ะ
อ๋อป้าครับแล้วเวลาเด็ดหม่อนเนี้ยครับต้องเอาไปล้างอะไรก่อนแล้วมาหั่น
อ๋อไม่ค่ะเพราะว่า เราล้างไม่ได้ค่ะเกิดว่าใบหม่อนเนี่ยเปียกน้ำชุ่มความชื้นมันก็จะทำให้ไหมตายได้ค่ะเพราะมันเหมือนกินน้ำเข้าไป แต่ว่าอย่างวัยหนึ่งเนี่ยที่เราเก็บใบอ่อนเพราะว่าใบอ่อนเนี่ยมันยังอมน้ำอยู่แต่ว่ามันไม่ถึงกับเป็นเยิ้มเหมือนเมื่อเราไปล้างใช่ไหมคะมันก็จะเขาก็จะให้กินใบที่มันสด แต่ถ้าเป็นวัยแก่เนี่ยเราต้องเอาใบที่ วัยแก่ให้กินค่ะถ้าเกิดว่าไหมวัยแก่เราเอาใบอ่อนให้กินไหมก็ไม่ดีเพราะว่าไหมมันจะขี้แตกขี้ไหลจ้ะ
อ๋อก็เหมือนตั้งแต่ต้นยอดลงมา
ใช่ค่ะ ใช่เราก็จะเก็บมาจากยอดมาเลยนับไปเลยนับจ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
3 4 5 จ้ะ5ก็เก็บหมดเลยเกลี้ยงจ้ะ
อืม
ยิ่งไหมยิ่งแก่เรายิ่งถ้ากินใบแก่มันก็ยิ่งดีการให้ ใยไหมเนี่ยมันจะดีแล้วเวลาเราสาวมันจะสาวออกง่ายแต่ถ้าเกิดว่า ไหมใบแก่เนี่ยจะสุกแล้วเราไปเก็บใบอ่อนให้กินเนี่ยมันก็เวลาสาวมันก็ไม่ดีเหมือนว่าเป็น อีกหนึ่งก็คือไหมมันจะขี้ไหลแล้วพอออกมาเป็นรังก็สาวไม่ดีอีกสาวแล้วมันก็จะไม่ออก จ้ะมัน ค่ะต่อไปเราไปดูใบสีนะคะ
ค่ะ
ที่ป้าบอกว่าแล้วแต่สายพันธุ์ตัวมันก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อนี่อีกสายพันธุ์หนึ่ง
จ้ะอันนี้เป็นพญารามแต่ว่าตัวนี้จะเป็นสำโรงมันอยู่ด้วยกันมันอาจจะหล่นเข้าหากันนะคะแต่วัยเดียวกัน
ค่ะ อันนี้คือพญารามที่แบบใสๆอันนี้คือสำโรง
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่ค่ะสีมันจะต่างกันค่ะ
แล้วถ้าคนละสายพันธุ์นี้อยู่ด้วยกันไม่เป็นไร
ก็อยู่ได้ค่ะแต่ว่าถ้าการทำพันธุ์เนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนออกมาแล้วมันจะปนกันนะคะแต่เดี๋ยวเราก็เก็บออกนะพอเราเลี้ยงคนเลี้ยงก็จะเก็บออกจะเอาแยกออกเลยค่ะจ้ะแต่ตอน
ใช่ครับ แล้ว พอไหมแก่แล้วจะเป็นสีเดียวกันไหมคะเหมือนสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะถ้าเป็นไหมพันธุ์ไทยเนี่ยจะออกสีเหลืองทั้งหมดแค่แต่ว่าบางทีรังมันอาจจะใหญ่กว่ากันนิดหนึ่งอย่างนี้นะคะแต่ละพันธุ์รังมันจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าคำว่าเป็นไหมพันธุ์ไทยหรือว่าไหมพื้นบ้านเราก็คือจะออกสีเหลืองเป็นพันธุ์ไทยก็จะเรียวเห็นสังเกตไหมคะว่าถ้ารังไหมที่มันเรียวๆก็คือเป็นสายพันธุ์ของไทยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นรังสีเหลืองแต่กลมๆป้อมใหญ่ก็คือจะเป็นไทยลูกผสมนะคะจ้ะใช่ค่ะ
ป้าครับแล้วใบหม่อนกับไหมเนี่ยครับต้องไหมต้องกินใบหม่อนพันธุ์อะไรบ้างหรือว่ากิน
กินได้ทุกพันธุ์ค่ะแต่ว่าคุณค่าของอาหารมันอาจจะต่างกันอย่างใบหม่อนแต่ละพันธุ์บางทีมันก็บางมันเล็กใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นพันธุ์ที่เราสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมก็คือจะเป็นสายพันธุ์ที่ให้ใยอาหารแก่ไหมดีก็คือใบมันจะหนาและก็ใหญ่เหมือนพวกบอโร แล้วก็ ศรีสะเกษกส แล้วก็สกลอะไรอย่างนี้นะคะแต่ส่วนมากทุกวันนี้เราก็จะแนะนำเป็นพันธุ์รับรองก็คือบร60ส่วนมากเพราะว่าใบมันจะใหญ่มากมันสามารถที่จะเก็บเลี้ยงไหมได้ดีค่ะ แค่มือเดียวจากเมื่อกี้วัยสี่แล้วก็ที่เรามองเห็นใสๆก็คือไหมกำลังนอนนะคะนอนสุดท้ายตรงกระด้ง
ไวสิ
จากวัยสี่ครั้งสุดท้ายแต่นี่เข้าวัยห้ามือแรกนะคะเดี๋ยวเราจะดูเดี๋ยวจะให้เปรียบเทียบว่าอันนี้มือแรกกับมื้อที่มันจะสุกนะคะวัยห้า อันนี้มันจะเล็กหน่อยหนูเอาอันนี้ออกก่อนนิดนึง เดี๋ยวป้าจะเอาตัวใหญ่ให้ดู
มือที่กำลังจะสุก
ค่ะทีนี้เราดูตัวที่มันจะสุกนะคะ นี่ เห็นไหมอันนี้โตเต็มที่แล้วนะคะ
ว้าว
ก็คือพรุ่งนี้มันจะสุกนี่ค่ะไหมเริ่มสุกจับได้ค่ะ
ป้าไม่กัดใช่ไหมคะ
นี่ เอาไม่ค่ะอันนี้ไหมสุกลูกนี่ อันนี้ไหมสุกนะคะสีมันจะต่างกันแล้วตัวมันก็จะเริ่มหด หรือว่าถ้าเราสังเกตว่าเราไม่รู้ว่าไหมมันจะสุกตอนไหนเราจับดูมูลไหมนะคะถ้า
มูลมันจะเป็นยังไงครับ
มันจะเปียกค่ะมันจะเนี่ยก็คือมันจะสุกแล้วแต่ถ้ามันยังนั้นมันจะแข็งอยู่จ้ะ
จับดูมูลใช่ไหม
ใช่เขาจับดูได้ถ้าเราเนี่ยเพราะว่า เนี่ยตัวแต่ว่าถ้าเป็นไหมพันธุ์ไทยเราจะสังเกตได้เพราะว่าสีจะต่างกันเลยแต่
อันนี้อ๋อนี่คนละสายพันธุ์
จ้ะสายพันธุ์เดียวกันนี่สุกแล้วไงลูก
อันนี้สุก
อ๋อนี่กำลังสุกแล้ว
อันนี้ไหมสุกค่ะจ้ะนี่ไหมสุกเป็นสีเหลืองแต่ข้างในก็จะมีโปรตีนไหมที่พร้อมที่จะพ่นใยค่ะ
สีเหลือง
ตัวแบบนี้
ค่ะ
นี่ค่ะ หนูขยับดึงมานี่ก็ได้ลูกค่ะพอไหมสุกเราก็จะเก็บใส่โจแบบนี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าโจนะคะ
ไหนล่ะตัวนั้น
นี่อ่ะอนุใส่จ้ะ
อ๋อตัวนี้เข้านี้
จ้ะใช่ค่ะนี่ค่ะ
อันนี้
ใส่ได้เลยค่ะ
แล้วก็ จะพ่นไหมออกมาเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะอันนี้คือมันพ่นใยนิดๆก็คือการพ่นของไหมนะคะไหมจะพ่นใยจากข้างนอกคือพ่นใยแล้วตัวมันก็จะหดจากก้นคือขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอมันหมดตัวมันก็จะเป็นดักแด้อ่ะปองดักแด้
เหมือนพ่นคุม
นี่ตัวเนี้ยเนี่ยดักแด้เนี่ยอันหนึ่งนี่ลูกนี่จ้ะ จ้ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะพอมันจากตัวยาวๆพอมันพ่นใหญ่หมดตัวมันก็จะหดแต่ว่าตอนที่มันหดมันก็จะอยู่ในรังไหมใช่ไหมคะแต่นี่เราเอาออกให้ดูว่าเนี่ยคือตัวที่อยู่ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะมองเห็นใช่ไหมคะเพราะว่ารังไหมมันแน่นแล้ว หลังจากที่ดักแด้เนี่ยค่ะอยู่ประมาณ8-10 วันในรังนะคะมันก็จะออกมาเป็นผีเสื้อก็คือเจาะออกเองได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดนะคะ ก็ นี่ค่ะตัวนี้เป็นผีเสื้อ การผสมพันธุ์ก็เราผสมพันธุ์ประมาณสัก4 ชั่วโมงค่ะค่อยเอาออกการเอาออกก็คือการเด็ดนะคะ ดึงค่ะเราก็จะดึงตัวผู้อย่างนี้นะคะ นี่เอาออกแล้วก็เอาตัวเมียนี่วางกับกระดาษอย่างนี้
อ๋อให้มันไข่เต็ม
อันนี้ก็คือไข่เห็นไหมคะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็นไข่ไหมค่ะนี่ค่ะ
ไข่ที่เราจะนำไปฟักเนี่ย
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่ง
ก็ค่ะพอผีเสื้อวางไข่ก็แค่คืนเดียวนะคะตอนเช้ามาแล้วก็เอาผีเสื้อออกผีเสื้อก็เป็นอาหารได้ค่ะก็เหมือนดักแด้กินได้ค่ะ แล้วก็ไข่ก็อยู่ประมาณ10 วัน จาก10 ถึง 11 วันแล้วแต่ว่าอากาศหรือก็สายพันธุ์นะคะมันก็อาจจะช้า ก็เอาไปเลี้ยงต่อจ้ะ ถ้าเกิดว่าจะเลี้ยงเพื่อสาวต้องรีบสาวนะคะ ต้องรีบสาวไหมออกมาเพราะว่าถ้าไม่สาวไหมออกมาประมาณ8 วันถึง10 วันมันเจาะเหมือนที่ป้าให้เห็นเมื่อกี้นะถ้าเจาะออกมาแล้วรังไหมก็เสียเห็นไหมคะแต่คนที่เขาจะต่อพันธุ์เองเหมือนทำพันธุ์เองนะคะก็จะแบ่งไว้ส่วนหนึ่งเหมือนที่ป้าแบ่งไว้อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็เอาไปสาว
ไม่สาย
ค่ะอันนี้ก็คือให้มันออกมาแล้วก็ต่อพันธุ์เองค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับอะไรก็ได้
เราก็ได้รับความรู้หมดแล้วตั้งแต่ขั้นตอนแรกหนึ่งสองสามสี่ห้ามาจนถึงขั้นตอนนี้เนาะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
ก็เป็นการจบกระบวนการการเรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ต่อไปก็ถ้าจะเรียนรู้ก็คงจะเป็นเรียนรู้เกี่ยวกับการ เตรียมเส้นไหมการเตรียมเส้นไหมก็คือต้องเอารังไหมไปสาวนะคะ
ค่ะ
อันนั้นก็คืออีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ
อีกขั้นตอนหนึ่งเป็นกระบวนการหนึ่ง
ค่ะแต่ตอนการเลี้ยงก็คือจะจบตรงที่ว่าเป็นรังค่ะ
ตรง หลัง
เป็นรังแต่ถ้าทำพันธุ์ก็เป็นผีเสื้อแล้วก็วางไข่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตรงนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้นะครับพวกหนูก็ขอขอบคุณคุณป้าอ้อยนะคะที่ให้ความรู้สาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงหม่อนไหมแบบครบวงจรนะคะก็ยังไงก็วันนี้นะคะพวกเรากลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ก็ขอขอบคุณนะคะที่ คุณป้าได้มอบความรู้ให้กับพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ